เราต้องฝึกให้มีฐานนะครับ คำว่าฐานในที่นี้คืออะไรครับหลวงตา
บารมีสิบไง สมถะไงความเบาไง
ครับ
ความเบาของจิตไง ฐานหมายถึงว่าถ้ามีฐานแล้วเนี่ยสามารถจะ ฟังเนี่ยจะบันทึกก็ได้ไม่บันทึกก็ได้ เหมือนคนลืมอ่ะจะไม่ไม่ลืม
ครับ
มันจะอยู่ใน ฐานของความเบา ความไม่รำคาญนะความเบา จะตัดภพชาติหรือจะพิจารณาในการเวียนว่ายของตัวเองนะ มันก็จะรู้แล้ว จะปรารถนาเป็นพุทธภูมิ เป็นพุทธเจ้า ก็จะรู้แล้วจะทำยังไงชาติเนี้ย จะสร้างบารมีอะไรระหว่างสิบอะ ไม่ใช่ทานอย่างเดียวนะ ทานศีล เนกขัมมะปัญญาวิริยะขันติสัจจะทิฏฐานเมตตาอุเบกขาไง ทำอย่างใดอย่างหนึ่งมันก็เป็นลูกโซ่กันไง ไม่ใช่โอ้โห เห็นคนสร้างใหญ่ๆนั่นก็ อันนั้นมันทาน บางบางองค์เขาไม่อยู่ก็อยู่ในป่าโน่น สร้างขันติวิริยะโน่น บางองค์บางฤาษีบางทรงก็อยู่ต้นไม้ต้นเดียวนี่แหละ ใบไม้หล่นมาถึงกิน อยู่งั้นน่ะใช้ขันติวิริยะใช้อธิษฐานโน่น ไม่ใช่บารมีมันตั้งสิบอะ ใช่ไหมเออแล้วก็จะรู้ละ นะ นะถ้ามันมีฐานน่ะก็จะรู้แล้ว ขี้เกียจเกิดนะเคยปรารถนาไม่เกิดมันก็เอาในฐานตรงเนี้ย ตัดภพชาติไว้ ประมาณนี้นะ
คือให้จิตเรามีฐาน
ถูก ฐานของจิต
ครับ
ใช่
อย่างตัวฐานของจิตนะครับหลวงตา นอกจากศีลสมาธิปัญญา แล้วก็บารมีสิบ มีอะไรที่ต้องเพิ่มเติมอีกไหมครับ
ไม่มีนะฮะ พอมันมีฐานแล้วมันก็จะมีรู้แล้วว่าเราสร้างบารมีมามากน้อยแค่ไหน
อืม
ใช่ไหมพอจะไปได้ไหมเนี่ย
ครับ
กำลังพอจะไปได้ไหม ถ้าไปไม่ได้ก็เพิ่มฐานเข้าไปดิ
ครับ
เออย้อนมาที่ทานศีลเนกขัมมะไปโน่นแหละ มันรู้มันจะรู้เองไง ตัวเองไม่รู้ได้ยังไงเนาะ รู้ ไม่รู้ไม่มีหรอก ท่านท่านหลวงพ่อท่านสอนนักฝึกฝึกไปเถอะ ไม่ต้องมาถามหรอกท่านบอกเองรู้เองนั่นแหละถ้าเองฝึกอะ ถ้าข้าบอกเองเนี่ย เองก็ไม่เข้าใจหรอกท่านบอกมันก็จริงอย่างท่านว่านะ <laughs> มันไม่เข้าใจหรอก <laughs> จริงไหมเออเรามาฝึกทุกวันเนี่ย จริง ก็ฝึกตั้งนานตั้งแต่อายุสามสิบอะ จนเจ็ดสิบแล้วเนี่ย